อายทวนๆเลย ข้าวฮ้อนๆ พึ่งไว้ก่อน <laughs> ฮ้อนโพดครับพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ จ้ำแจ่วพร้อม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับผมบ่าวหน่อยหลอยกินเนาะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินกับส้มงัวครับ ส้มงัว โตแกะแล้วสองห่อครับ โตแกะกับโตบ่ทันได้แกะเนาะครับ สี่ห่อ เอาละครับ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างเนาะครับ มาแบบค่ำๆคือเก่าครับ ลงมือเลยครับพี่น้อง ย้านมันค่ำก่อนครับ ย้านตะเว็นตกดินเนาะครับ มาผู้เดียวครับ มื้อนี้ เด็กๆ เพิ่นว่าบ่กินนำครับ <laughs> เอาครับ คำแรก คำแรกนี่ก็ต้องซิมโตแกะแล้วก่อนล่ะครับพี่น้อง ผักกับผักแกล้มก็บ่หลายเนาะครับ มีบักพริก พริกม่วงกับบักพริกขาวนำ เอ้า แมว นี่ครับ คำแรก ใส่คำเขา พี่น้องเอ้ย แจ่วกับแจ่วขมนะครับเนี่ย แจ่วขม ลองจ้ำแจ่วขมเบิ่ง แซ่บหลายครับพี่น้อง หิวแฮงครับ ได้ลงมือก่อนละพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง บ่ว่าอยู่ทางไกลทางไกลนะครับ สปป.ลาว เวียดนาม ฟิลิปปินส์ เมียนมา มาแซ่บๆนำกันครับผม ลงมือก่อนละพี่น้องเอ้ย หิวแฮง ลมบ่มีเลยครับ มิดอิงติง แบบฮ้อน อู้ แจ่วขม แตงครับ ตัวนี้ ห่อละ 10 ตัวนี้ ห่อละ 20 ตัวนี้มีฮอด ลูกโดดนะครับ 10 20 ว้าว โอ้พี่น้องเอ้ย พอดีเลยครับบ่ทันส้มพอดี ตัวนี้มีลูกโดดนำโอ้แบบเหนียว เข้ากับฮ้อนๆพอดีเลย ขอว่างฮ้อน มีลูกโดดด้วย ป๊าดโถพี่น้อง เอาบาดนี้ลงมือ อายทวนทวน ข้าวนึ่งแล้วใหม่ๆครับ แกมกับส้ม แกมลูกโดด เผ็ดๆ เข้ากันเป็นตาหน่ายเลย ฮ้อน แตงกวาครับ นกเขาครับ งออยู่ปลายไม้โตดโปดเลย มื้อนี้เน้นข้าวครับพี่น้อง บ่ไหว ข้าวฮ้อนโพด อายทวนๆเลย ข้าวฮ้อนๆ พึ่งไว้ก่อน <laughs> ฮ้อนโพดครับพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ จ้ำแจ่วพร้อม เหนียว มื้อนี้มาแบบเน้นข้าวครับพี่น้อง ลูกโดด เอาออกไว้ก่อน โอ้ พี่น้องเอ้ย น้ำตาแตกเลย ข้าวฮ้อนๆ เบิ่ง เป็นฮ้อนในบ่ เป็นฮ้อนปากครับพี่น้อง แจ่วตัวนี้เผ็ด สุดยอด เสียงจิ้งหรีดก็ฮ้องครับ เสียงนกก็ได้ยิน ธรรมชาติตอนแลงๆ ครับ ตะเว็นกำลังค่ำคล้อยพุ้น เสียงนกบินเข้าฮัง หาฮังครับพี่น้อง ข้าวนี่ก็ฮ้อน รู้แล้ว รู้แล้วครับ เป็นหยังจึงเผ็ด ของเช้านี่ แปรงฟันแล้วก่อนนอน แล้วก็ตื่นมาตอนเช้านะครับ มันก็สิเป็นเหมือนกับ เป็นคราบขาวๆในปากพี่น้อง เป็นโรคหยังก็เพิ่นก็ว่า เยื่อบุผนังบ่ครับ จำได้แล้ว ฮ้อนๆแน่ เผ็ดๆนำ เหมียว แมวครับ แมวน้อย เสียดายเด้เนาะครับเนาะพี่น้อง ถืกมื้อคัก มื้อ คันแม่นอีกจังหนึ่งเพิ่นก็สิว่าฮ้อนในล่ะครับ ดีที่มีหมากแตงนำ <laughs> แตงสิช่วยให้หายเผ็ดได้ครับ เอ้า คำสุดท้าย ท้ายสุดครับพี่น้อง เหนียว ขออนุญาตเสยผมจักหน่อย แจ่วขมครับพี่น้อง มีพี่น้องเพิ่นว่า อยากให้กินซอยจุ๊นะครับเนาะ ก็ช่วงนี้ก็เพิ่งมาทดลองเบิ่งครับ เพราะว่ากระเพาะเพิ่งสิไคแน่เนาะครับ ลองมากินส้มลองเบิ่งครับว่ามันสิย่อยบ่ ถ้ามันย่อยได้ดี บ่อืดท้อง จัดซอยจุ๊เลยครับพี่น้องเอ้ย เอาละครับ สุดท้ายนี่ก็คือเก่าเนาะครับพี่น้อง มีเหมียวครับมาควักขา สุดท้ายนี่ก็คือเก่าเนาะครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ มื้อนี้มาผู้เดียวเนาะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย